สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องเวลาเจ็ดโมงเช้าณประเทศแคนาดา ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกบ่ว่าจะเป็นทั้งยุโรปและก็ทั้งอเมริกานะครับ พี่น้องครับก่อนอื่นอย่าลืมฝากเพจไมเทพโย สองพันยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจให้อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง อย่าลืมฝากเขาไปกดติดตามน้ำเด้อนะครับผมเวลาไลฟ์สดต่างๆ หรือว่าแชร์ข้อมูลนะครับส่งข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ จะได้ส่งสื่อสารกันนะครับ ระหว่างแอดมินและก็ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องต่อเนื่องจากเมื่อวานนี่นะครับ เนื่องจากว่า เอฟ ซี พี่น้องในฝั่งไทยจำนวนมากนะครับ ผมจำนวนหลายเพิ่น อ่า ถามว่าในสปป.ลาวเนี่ยมีวันพ่อวันแม่ เหมือนกับประเทศไทยบอนะครับ อย่างที่ผมตอบไปในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าบอมีนะครับ ในสปป.ลาวมีแต่วันเคียดแค้นนะครับ วันต่อต้านจักรพรรดิอเมริกาต่อต้านชาติตะวันตกนะครับ ต่อต้านพวกระบอบเสรีนะครับ ทุกประเทศ ก็คือวันที่สองธันวาของทุกๆปีนะครับสองธันวาคมเนี่ยเป็นวันชาติของลาวแดง ก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ลาวประกาศเอกราช จาก จักรพรรดิอเมริกาเขาบอกว่าแต่แต่ว่าในความเป็นจริงอย่างที่ผมบอกแหละครับ ก็คือวันที่ลาวประกาศเอกราชจริงๆ แล้วประกาศจาก การยึดอำนาจ จากสถาบันกษัตริย์ ในสปป.ลาวนะฮะเป็นวันที่สถาบันกษัตริย์ลาวถูกล้มล้าง อ่ะปกติลาวปกครองในระบอบเสรีประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์อ่ะในเมื่อว่าประกาศเอกราชเข้ามาสู่ระบอบสังคมนิยมแบบคอมมิวนิสต์เต็มรูปแบบนะครับ นั่นก็คือเป็นวันที่ประกาศเอกราชในความเป็นจริงลาวจะประกาศเอกราชจากจักรพรรดิอเมริกาจากฝรั่งเศสที่เข้ามาปกครองอเมริกาเข้ามาปกครอง นั่นคือหมายถึงลาวชนะเหรอครับสปป.ลาวหรือว่าลาวแดงชนะอเมริกาเหรอครับ พูดให้ใครทั้งโลกฟังก็ไม่มีใครเชื่อนะครับ นะฮะเพราะอเมริกาเนี่ยที่เข้ามา ในสปป.ลาวเมื่อก่อนเนี่ย ที่มาทิ้งระเบิดทางภาคเหนือของสปป.ลาวนะครับ ก็คือ อ่ามันเป็นเส้นทางของโฮจิมินห์นะครับ ของพวกเวียดนามที่เข้ามาในสปป.ลาว นะครับนั่นคือเป็นการตัดเส้นทางลำเลียงของพวกคอมมิวนิสต์ เวียดนามนะครับในเมื่อว่าเวียดนามนะครับออกไปจากสปป.ลาวณช่วงนั้นนะครับ ฝรั่งเศสก็อเมริกาก็ต้องถอยทัพ แล้วก็ อเมริกากับฝรั่งเนี่ยนะครับก็ไปต่อสู้กับเวียดนามนู่นนะครับทางเดียนเบียนฟูนู่นนะครับไม่ได้เกี่ยวกับสปป.ลาวเลยนะครับ อันนี้ความเป็นจริงคือยึดอำนาจจากสถาบันกษัตริย์ตัวเอง นะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับลาวเลยไม่มีวันพ่อไม่ได้จัดวันพ่อไม่ได้จัดวันแม่มีตั้งแต่ใส่ข้อมูลใส่เอาข้อมูลที่แบบ ผิดๆนะครับใส่หัวประชาชนคนรุ่นใหม่ตั้งแต่นั้นมาสี่สิบแปดปีว่าสถาบันกษัตริย์ไม่ดี นะครับฝักใฝ่อเมริกา นะครับเอาอเมริกาเอาตะวันตกเข้ามา กดขี่ประชาชนคนในสปป.ลาวนะครับรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวก็เลยสมรู้ร่วมคิดกับเวียดนามนะครับทหารเวียดนามเข้ามาโค่นล้มสถาบันกษัตริย์นั่นคือข้ออ้าง ของสปป.ลาวนะครับ ทีนี้คือกลับมาต่อนะครับจากเมื่อวานนี้ในประเทศไทยอย่างที่ผมบอกนะครับทำไมถึงมีวันพ่อวันแม่เพราะไทยปกครองในระบอบ เสรีประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เราก็เลยต้อง นะครับไทยก็เลยต้องเทิดทูนสถาบันกษัตริย์นึกถึงวันพ่อสิบ วันที่ห้าธันวา วันที่ห้าธันวาคมทุกปีวันที่สิบสองสิงหาวันแม่นะครับ ทำให้ประสบนิกรชาวไทยทุกคนทุกหมู่เหล่านะครับในประเทศไทยก็คือ รักพ่อรักแม่แสดงออกในทุกๆปีของวันดังนั้นนะครับอย่างเช่นวันที่ห้าวันที่สิบสองนะครับ แต่ในสปป.ลาวมีแต่วันเครียดแค้นนะครับต่อต้านจักรพรรดิปลุกฝังให้คนลาวมีความเกลียดชังจักรพรรดิอเมริกาชาติตะวันตกจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ทุกวันที่สองธันวาเนี่ยจะนึกถึง ดำลึกถึงบุญคุณของผู้นำประเทศ ผู้นำที่ฉลาดส่องใสสามารถขับไล่จักรพรรดิอเมริกาฝรั่งเศสออกจากสปป.ลาวนะทำให้พี่น้องคนในสปป.ลาวเนี่ยคือรัก รักผู้นำมากผู้นำเก่งมากๆนะครับ สามารถขับไล่จักรพรรดิอเมริกาได้ นี่คือที่มาที่ไปนะครับเปรียบเสมือนผู้นำเนี่ยเป็นพ่อของแผ่นดิน ในสปป.ลาวนะฮะ ยิ่ง ยิ่งดูและยิ่ง ยิ่งดูแล้วเหมือนเหมือนเหมือนเกาหลีเหนือนะครับ นับถือคิมจองอึนเนี่ยเป็นพ่อนะครับบรรดาสาวกนะครับสาวกที่กระจอกงอกง่อยแล้วก็สาวกที่ไม่มีสมองเป็นของตัวเองถูกล้างสมองมาแล้วใช่ไหม ก็ต้องปรบมือตามผู้นำตัวเอง ชื่นชมผู้นำตัวเองเก่งมากๆนะครับ แบบเดียวกันเลยครับกับสปป.ลาวนะครับณปัจจุบันนี้ ไม่อยู่กับความเป็นจริง นะครับ การที่คนลาวอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี่แหละครับว่าการที่คนลาวนี่ รับสื่อไทย หลายสิบปีที่ผ่านมา มันเป็นผลดีต่อพี่น้องคนลาวทุกคนนะ อ่า เพราะว่าสิ่งที่ดีๆข่าวสารที่ดีๆข้อมูลความเป็นจริงคนลาวในประเทศลาวในสื่อลาวไม่ค่อยได้รับรู้ ส่วนมากก็เปิดทีวีลาวก็เจอแต่ผู้นำที่เก่งกล้าสามารถฉลาดส่องใส สามารถต่อสู้กับจักรพรรดิอเมริกา แล้วก็แล้วก็ที่ไหนอีกนะครับกับประเทศไทยต่อสู้กันที่อะไรนะ อ่าสมรภูมิอ่าร่มเกล้านะครับลาวก็เก่งนะอ่าลาวแดงก็เก่งคือปลูกฝังกันเอง นะครับความเป็นจริงคือยังไงอ่ะนะครับหายากเองนะครับในสปป.ลาวนะฮะหาดูยาก ก็คือใส่สมองเข้าไปแล้วนะครับในสื่อลาวเปิดมาก็สมัยนู้นตั้งแต่ทีวีสมัยขาวดำนู่น ภาพสมัยเก่าๆบรรดาผู้นำแต่ละตัวแต่ละตัวในสปป.ลาวเก่งทั้งนั้น ออกมา บั้นลบนู้นบั้นลบนี้เขาชนะหมดเลยนะครับไม่เคยแพ้ใครนะครับ นี่คือผู้นำลาวที่ปลูกฝังคนลาวเหมือนเกาหลีเหนือไหมนะครับ ทีนี้คนที่เชื่อผู้นำก็โอ้ตายนะฮะเป็นทาสรับใช้ตลอดไป เงยหัวไม่ขึ้น นะครับ ทีนี้ในประเทศไทยเนี่ย การที่สื่อไทยควบคุมนะครับหรือว่าในสปป.ลาว แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะดูทีวีไทยทุกวันนี้ ไม่เห็นเลยครับหลายสิบปีที่ผ่านมาคนลาว เวลาวันพ่อในประเทศไทยคนลาวก็โพสต์นะ รักพ่อรักแม่แสดงออกนะครับมันเป็นการปลูกฝัง ประเทศสองฝั่งโขงเนี่ยสองประเทศสองฝั่งโขงเนี่ยกลายเป็นที่มีอิทธิพลต่อสปป.ลาวนะฮะ วันแม่ก็รักแม่โพสต์ใน Facebook กันนะครับ คิดดูนะครับว่าสื่อไทยมีอิทธิพลแค่ไหน วันพ่อในประเทศไทยนะครับเขมรยังโพสต์รักพ่อเลยนะ <laughs> เอาพูดจริงนะครับ อันนี้นี่คือเรื่องจริงนะครับมันดังมากๆนะครับโลกทั้งโลกรู้ว่าไทยมีพระมหากษัตริย์ นะครับไทยมีพระมหากษัตริย์ที่ยังดำรงปกครองประเทศไทยอยู่ นะฮะ ไทยมีคิงทุกคนทราบทั่วโลกนะครับ กัมพูชามีวันพ่อวันแม่ไหมตั้งแต่ที่มีสถาบันกษัตริย์อยู่นะ อ่านอกจากวันสมเด็จฮุนเซนนะครับมีซีรีส์สมเด็จฮุนเซนนะครับฉายในโรงหนังนุ่น อ่าฮุนเซนเกิดอย่างกับพระพุทธเจ้าเลยครับเหมือนเหยียบดอกบัวมาเจ็ดดอกเลยนะ นะครับซีรีส์ผมเห็นเขา อ่าโฆษณานะครับผมไปดูนะครับเกิดในวันพระจันทร์เต็มดวงนะนี่ครับคือการปลูกฝังของอ่าผู้นำเผด็จการในเขมรนะครับในสปป.ลาวเนี่ย ผู้นำแต่ละคนนี้เราแทบเราแทบจะไม่รู้ประวัติเลยนะ นะครับพอมีอำนาจปุ๊บนะครับโอ้โหมีแต่ใบปริญญาจบนู่นจบนี่จบมาหมดเลยนะครับ ตอนที่เราเรียนสมัยเด็กๆนะฮะเรายังไม่เห็นว่าเขาจบอะไรกันเลยนะครับสมัยเด็กใช่ไหมครับเราเรียนในสปป.ลาว ประประวัติก็ไม่ได้มีคนรู้จักนะครับ พอจะมาเป็นผู้แทนพอจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเริ่มสร้างขึ้นมาแล้ว จบรัสเซียจบจีนจบสโลวาเกียจบลิเบียจบคิวบาไปเรื่อยเปื่อยแล้วนะครับจบเวียดนามแล้วใบปริญญามาเพียบ ติดดาวติดยศยาวหมดเลย นะครับนี่เขาเรียกว่าเป็นการสร้าง make up ตัวเองขึ้นมานะครับไม่ใช่เรื่องจริง ในสปป.ลาวนะครับ เลิกเชื่อนะครับพี่น้องคนลาวอยู่กับความเป็นจริงจะดีกว่านะครับใครที่จะมาแก้ปัญหาวิกฤตน้ำท่วมได้นะตอนนี้คิดเอาตอนนี้ ใครที่จะมาเยียวยาหลังจากที่น้ำลดลงอ่า ความเสียหาย น้ำท่วมนะครับใครจะมาชดเชยคิดดูตอนนี้พอนะครับแล้วเดินต่อไปยังไง นะครับนี่คือความเป็นจริง อย่าไปดำลึกถึงวันเครียดแค้นวันชาติวันที่สองธันวาต้องต่อต้านจักรพรรดิอเมริกาต้องรำลึกถึงประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงอ่าที่เข้ามาลุกลานสปป.ลาวในสมัยอดีตนะครับอยู่กับอดีตเกินไป เราเลยเงยหัวไม่ขึ้นว่าเราจะเดินหน้าไปแบบไหน ถ้าเราอยู่ในอดีตตลอดไปนะครับฝังใจอยู่ตลอดไปนะครับเราก็จะมีอคติกับประเทศ เพื่อนบ้าน อ่าเอาอย่างสมมุติตอนนี้นะครับ อ่าไม่ใช่สมมุตินะฮะอย่างเช่นตอนนี้เห็นไหมครับล่าสุดที่มี อ่าหน่วยความมั่นคงในสปป.ลาวนะครับหรือรัฐบาลลาวสั่ง ให้จัดการสื่อสังคมออนไลน์ อย่างเด็ดขาดที่ออกข่าวโจมตีรัฐบาลสปป.ลาว หรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐในพรรคประชาชนปฏิวัติลาว นะครับ แล้วก็ยังออกมาพูดนะครับว่าข่าวทั้งหมด ที่คนลาวรุ่นใหม่เสพสื่อข่าวเนี่ยต้องระวัง นะครับอย่าไปเชื่อข่าวทั้งหมดนะฮะหมายถึงต้องเชื่อข่าวในสปป.ลาว หรือสื่อทีวีลาวอย่างเดียวนะครับสื่อกองทัพประชาชนปฏิวัติลาวนะฮะ แล้วยังบอกว่าการเสพสื่อข่าวต่างประเทศ ต้องระวังไม่มีข้อมูลความจริง นะครับอันนี้ฟังนี้ต้องแปลด้วยนะครับพี่น้องทุกคน คำว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยจะหมายถึงสื่อไหนล่ะครับก็สื่อในประเทศไทยไง อ่า สื่อภาษาอังกฤษคนลาวฟังออกทั้งประเทศเหรอครับน้อยมากๆนอกจากคนที่ไปเรียนเมืองนอกเมืองนา นะครับที่จะเข้าใจไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าสื่อต่างประเทศหมายถึงสื่อในประเทศไทย ต้องระวังเห็นไหมครับ ระแวงสื่อไทยกลัวสื่อไทยไงเพราะสื่อไทยนำเสนอไปมันคือความจริงทุกวันนี้นะครับหลายๆเพจในประเทศไทยนะครับ ที่นำเสนอเกี่ยวกับเราทุกวันนี้ยิ่งน้ำท่วมด้วยนะครับสื่อข่าวนั่นข่าวนี่ในประเทศไทยนะครับรัฐบาลนี้แทบจะอุดหูไว้เลยนะ นะครับ อายไง อายตอนนี้ลงพื้นที่แล้วนี่สอนชัยศรีพันดอนนะครับ นะครับเริ่มเป็นทำเหมือนประชานิยมแล้วลงพื้นที่ไปช่วยพี่น้องประชาชนน้ำท่วมนั่นนี่นะครับแต่งตัวเสื้อแขนยาวนะครับ อ่าใส่รองเท้าบูทนะครับเดินย่ำตมย่ำโคลนไปแล้วนะครับ อ่าอยากมีภาพที่สวยงามบ้าง อย่าให้ประชาชนหรือประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศในโลกนี้เขาติดตาว่ารัฐบาลลาวมาสู่อำนาจได้เพราะการปฏิวัติยึดอำนาจโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ตัวเองไม่อยากให้เขายึดติดตรงนี้ไง นะครับพยายามเปลี่ยนภาพใหม่ นะครับระแวงสื่อไปด้วยเรื่อยเปื่อยแล้วตอนนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องวิถีคนสองฝั่งโขงพี่น้องครับอย่าลืมฝากติดตามเพจน้ำเด้อนะครับผม เทพโย สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นเพจใหม่เพจนี้นะครับรับรองว่าพูดจาสุภาพเรียบร้อยไม่หยาบคายไม่ติดเหลืองติดแดงแน่นอนนะครับ มีวันอีหยังอีกในสปปลาว อ่า วันแรงงานนะครับวันแรงงานนี่เป็นภาษาไทยนะอย่าใช้ในลาวนะ อ่าผิดนะครับ ต้องเป็นวันกรรมกรสากล เป็นวันแรงงานในประเทศไทยก็คือวันกรรมกรในภาษาลาว แล้วก็วันเด็กนี่คือเป็นวันเด็กน้อยอ่าวันเด็กน้อยในสปปลาว แล้วก็วันอีหยังอีกครับในลาว วัน อ่า วันวันแม่ยิงลาวนะครับวันแม่หญิงลาวก็คือในภาษาไทย ในประเทศไทยเขาเรียกอะไรวัน วันสตรีนะครับตอนนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ แล้ววันสุดท้ายก็คือคริสต์มาสนะครับวันคริสต์มาสนี่ในลาวไม่มีนะครับอันนี้ผมแจ้งทุกคนเลยนะครับลาวเพิ่งจะมาแบบจัดบ้างเล็กๆน้อยๆในไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับวันคริสต์มาสในลาวไม่ได้รับความนิยมไม่ได้มีจัดการงานอะไรยิ่งใหญ่หรือนั่นนี่ไม่มีนะครับเพราะมันเป็นวัฒนธรรมชาติตะวันตก คอมมิวนิสต์เขาไม่ได้ส่งเสริมนะครับพวกคอมมิวนิสต์ลาวไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันคริสต์มาสนะครับวันปีใหม่สากลเพิ่นเอิ้นว่าวันปีใหม่สากลในภาษาลาว อ่าแต่ในภาษาในพี่น้องคนไทยมักจะเรียกว่าปีใหม่นะครับปีใหม่ก็คือหมายถึงอ่าไอเดือนมังกรนะครับในภาษาลาวเพิ่นเอิ้นว่าเดือนมังกร ภาษาไทยเดือนมกราคม นะครับอันนี้นี่คือในประเทศลาวนะครับคริสต์มาสเมื่อก่อนไม่มีหรอกคนลาวจะไป พอพอปีใหม่นะครับ จะไปซื้อต้นคริสต์มาสนั่นนี่ครับไม่มีไม่กล้าแม้จะเอาต้นคริสต์มาสมาตั้งอยู่หน้าบ้านหรอกครับอายเขินเพราะว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับพวกคอมมิวนิสต์ลาวเขาไม่ได้ส่งเสริมวัฒนธรรมพวกชาติตะวันตกอยู่แล้วเนี่ยเขาต่อต้านจักรพรรดิอเมริกามาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับ นี่คือสาเหตุนะครับคริสต์มาสนี่คนลาวไปไปหานู่นไปหาตกปลานู่นไปหาดำหน้าจางไปหาเกี่ยวเขาจางสำคัญกว่าไม่ได้สำคัญกับคริสต์มาสอะไรเลยนะฮะอันนี้อันนี้หลังจากที่มาดูสื่อในประเทศไทยนะครับแล้วก็ข่าวทั่วโลกบ้างสื่อในไทยนำเสนอนั่นนี่คริสต์มาสจัดงานยิ่งใหญ่ตรุษจีนนั่นนี่นะครับ ทุกวันนี้ก็เริ่มมี เริ่มทำบ้างนะครับแม้กระทั่งตรุษจีนในลาวเมื่อก่อนไม่ได้มีรู้เรื่องอะไรเลยนะครับคนเราไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับทุกวันนี้นะครับไม่รู้ตัวเองมีเชื้อสายจีนหรือไม่นะครับ ทุกวันนี้ตรุษจีนปุ๊บนู่นนะครับซื้อนู่นซื้อนี่มาตกแต่งนะครับ จูดพลุนั่นนี่ตุ้มตุ้มตามตามในสปปลาวเริ่มนะครับเริ่ม ถ้าเป็นคนเชื้อสายจีนเราก็ไม่ว่าหรอกมันคือคนลาวแท้ๆก็มีก็ทำนะฮะเพื่อทำตามเขาไปเรื่อย นะครับวัฒนธรรมตัวเองก็มี นะครับก็คือบุญเขาสากเขาประดับดินนะครับอะไรประมาณนี้นะครับพี่น้อง โอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามครับนะครับ